เขาบอกว่าหนูมไม่สวยค่ะ <laughs> แล้วหนูตอบเขายังไงหนูไม่ได้ตอบเขาอะหนูก็รู้สึกเออหนูก็สวยอย่างง้ Eu oh.